เดี๋ยวรอแก้ไขก่อนนะ ภาพจะชัดเจนแบบ 4K เลย เอาให้ทะลุเข้าที่เบ้าหน้า <laughs> ฮโยฮโย วันนี้เรามาเล่นจิน ซึ่งจินเนี่ยเป็นตัวที่คนนิยมเล่นกันเยอะมาก เรียกว่าเยอะที่สุดเลยก็ได้
Incarnate, I bloom like a flower in the dawn.
เดี๋ยวมาดู กันว่าจะโหดกว่า PC ไหม Let's go เรามาดูสายของจินนะว่าเขาจัดอะไรยังไงกันบ้าง ก็จะมีสาย critical สายดูดเลือด แล้วอันนี้มันต่าง <laughs> กับสายคียังไงอะเหมือนกันเด๊ะเลย เล่นเป็นสายคีนะจะทำให้จินเนี่ยมี damage มากขึ้น มาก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 สตาร์โตยินดีต้อนรับเข้าสู่Teamfight Tactics อ๋อไม่ใช่
Welcome to Wild Rift.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Wild Rift นี่ยกนิ้วหนึ่งที
Our performance begins.
ไปนะครับ มุ่งหน้าสู่แกนไลน์ยัง จะเล่นอีก
Minions have spawned.
ตามมาตามมาตามมา
My audience
หลังจากที่เราเฝ้าท้ายบุสเสร็จแล้วเนี่ย
awaits.
เราก็เข้าเลนได้เลย เพราะว่าใน Wild Rift เนี่ย jungle ไม่ต้องช่วย smite อะ cooldown ไวมาก เฮ้ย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 อะไรเนี่ยรัก มาถึงก็โดนโพครึ่งหลอดรัก เฮ้ยรัก โอ้ย อย่านะ แล้วมันต้องฮิวตั้งแต่เริ่ม มันใช่หรือไม่ อุ้ยตายตายตาย เราต้องเข้าเข้าออกออกพุ่มหน่อยนะ จะทำให้ศัตรูเนี่ยเขา cancel auto อ้าว
First blood.
ตูด
Ally slain.
แอบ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 อย่าเพิ่งรีบ ถ้าเข้าไปเขายังมีแฟดยังมีฮิวอยู่
Watch my puppets dance.
เราอาจจะโดนสวนหน้าแหกได้
Enemy slain.
อยู่แล้ว ปัง
You have slain an enemy.
ไปหนึ่งคน
Sweet sadness is killing.
โอเค อันนี้ถ้าเราจะรีบกลับเนี่ย ต้องรีบเคลียร์ minion นะ แล้ว support อะต้องช่วย control wave ด้วย ใช่ แล้วเพื่อนต้องได้ซื้อ
They call me mad. All artists are mad.
ทำดีมาก ชึบ ข้าว
22 นาฬิกาปัดขวายิงเพื่อหวังผล
You have slain an enemy.
มีดโฟ ทีนึกตั้ง
Double kill.
double kill
You are on a killing spree.
หาป้อม ตีป้อมรัวรัว รัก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  อย่าทำอย่างนั้น
My audience.
อย่าไป หนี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  ว้าย
Ally slain.
โอ้ ย คือเราไม่น่าไปห้าวอ่ะ <laughs> น่าจะปล่อยให้เขา ไปตายคนเดียว
The work is what matters.
Attack this champion.
ไม่เพื่อนอย่า
Danger.
คือถ้า เราเกิดเนี่ย
Retreat from the enemy champion.
เราก็ควรจะซื้อ damage หนักๆไปเลยอย่าง IE โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย
Ally slain.
<laughs> ทำไมห้าวจัด รอ เราก่อน
I cannot be good. I must be perfection.
เราอะตัวแบก แม่
Smile.
เจอแล้วที่400เป็นไง ไม่ตาย ไอ้
You are on a rampage.
เดินกลับมาทำไม นี่ก็อีกคนนึง ป้าม
Double kill.
อย่าโอ้ไม่จิ้มเอง นะ
You are unstoppable.
Find the pain.
เราไปแย่งฮันนี่ฟรุตของศัตรูได้ อันเนี้ยเราเอารูนที่มันได้ตังมานะ พ็อกซี่ครับ
Smile,
พ็อกซี่คิว
smile.
เกิดแล้ว
Dragon has spawned.
ไอ้ที่
First turret destroyed.
They call me mad.
คอนอันตีแล้วละกัน
Artists are mad.
โป้ง
You are dominating.
ไอ้เรา เอามันแคนเซิลไม่ได้อะ ยิงให้หมด ยิงให้ หมด
Top turret is under attack.
ไอ้วินเนี่ยนสองตัวนี้มันไล่ทุบอยู่ เอ้า แล้วโซน่าไปไหน
Turret lost.
เพื่อนเพื่อนโซน่าอยู่นี่
Wait a minute.
เฮ้ยเพื่อนปล่อยโซน่าผ่านไปได้ไง
I cannot be good. I must be perfection.
พ็อกซี่เหมือนเดิมครับ ไม่เดินไปอย่างไม่เกรงกลัว เอ้ย เดี๋ยวเลือดเหลือแค่นี้
Ally slain. Under attack.
กลับบ้านไปช่วยอามูมูเนี่ย ป้อมแหก
For the curtain goes up.
Turret lost. On my way.
หลังจากที่เรามี damage แล้วเนี่ย ต้องออกความเร็วโจมตี
Attack this champion.
ทำให้จินวิ่งไวขึ้น
Ally slain.
I cannot be good.
เอาเลย เข้า เข้า เข้าเข้า
I must be perfection.
ได้แหละเข้าเมล
You're godlike.
แย่หน้าก้อนไลท์ เจ้ามังเกอร์จะไปไหน อันนี้ต้องเวลเยอะก่อนนะ ถึงจะได้โอเลียนโซ
My audience awaits.
มืดไป ยังมา มิดเลนละ
The work is what matters.
คราวนี้จะไม่ปล่อยให้หนีรอด
Watch my puppets dance.
โอ้โหกาเลน
My audience.
ตัวบางเบามาก โป้งเขาให้
You are legendary.
แล้วก็ยิงมังกร
The Rift Ancient has spawned.
แตก
Double kill.
คือเล่นในโปรแกรมจำลองอ่ะมัน cancel ไม่ได้อ่ะ
You are legendary.
แต่ในมือถือน่าจะ cancel ได้แหละ
Enemy slain. Attack the dragon.
What sweet
3 4 เอ้ยติด
On my way.
มา
Turret destroyed.
แทงที่ไม่ใช่แทง
Attack this champion.
They call me mad. All
Middle turret is under attack.
เอ้ยกดโยมูโผล่ไม่ โดน
Attack this champion.
แทงนุ่มนิ่ม มาแบบเจ็บอะ
I cannot be good.
มาสู้กันไหมล่ะเอ้ยกด โยมูมา
I must be perfection.
อะไร
You are legendary.
<laughs>
Ally slain.
เป็นน้ำเลย
Allies.
อันนี้เป็นทริคนะใครที่อยากได้คิวเยอะๆให้มอง minimap ตลอดเวลา
They call me mad. All artists are mad.
แล้วก็วิ่งไป อย่างไรเนี่ย แล้วถอยเลย
Poetry.
ใช่โอ้โหวิ่งโยก ไปไหนไอ้นิดฟอนี่ก็ได้ ตายค่ะ
You are legendary.
นี่คนกระโดดมาตาย
Double kill.
เกิดสุดๆเกิดฝุดๆ
You are legendary.
Is dance.
ตอนนี้เราสามารถใส่เดี่ยวกับใครก็ได้
Victory.
ประเทศไทยใครก็ได้อะครับ
Smiles, everyone. Smiles.
แล้ววิ่งเร็วมากเลยอะ เอาหัวโขก
Enemy turret destroyed.
เอาวิโฟ อะไร
Your team has slain the
My audience
ปัง
turret.
awaits.
มาดิครับ ไม่โดน ซีซีก็พอ
You are legendary.
ปัง
Double kill.
<laughs> ตัวแตก
You are legendary.
นี่ สองคนนี้
On my way.
2-1 ก็ได้นะครับ
Bottom turret is under attack.
ควงปืนมาแล้ว อ้าวโห reload กระสุนละ
The work is what matters.
มา
Attack this champion.
แทงเหงอแทงเหงอ
Smile. Everyone is watching.
เอา
Enemy turret destroyed.
เดี๋ยวใครดีวะไอ้นี่ก็ได้
Poetry.
ช้าหรือเร็วก็ตายคู่
You are legendary.
ไปไหน <laughs> วิ่งหนี
I must be perfect.
วิ่งวิ่งแบบพี่ต้น วิ่งแบบพี่ต้น
You
Double kill.
inspire.
You are legendary.
กลับบ้านไปออกของ
Killing.
อันนี้คือฟูลแล้วนะ 4,000 โก ออกเป็นตัดเลือดด้วย เพราะว่ามันมีตัวโซน่าที่ฮิลแล้วก็การเลนที่ฟื้นฟูเลือด กับตัวดูดเลือดก็เคาน์เตอร์เหมือนกัน red buff สำคัญมากตอน late game jungle ควรจะเข้าใจ ADC มันมีผลต่อการ kite อ่ะทำให้ ADC ปลอดภัยมาก ขึ้น
Attack this champion.
I cannot be good.
Ally slain.
I must be perfection.
กาเลนเริ่มเหิมเกริม
Ally
เดี๋ยวมาดู
on my way.
แทงอะแทงอะ ยิงให้แตก ใครครับ ใครครับ มาครับ เดี๋ยวก่อน ยุ่งใช่ไหม ยุ่ง ยุ่งก็ตายไป
Triple kill.
มิดโฟ วะ pentakill
The dragon has spawned.
โอ้โห วิ่งเข้าไปในป้อมแบบนั้นใครจะเอาได้
You're legendary.
ป้อมมันหนาด้วยนะ มันถึกอะ
They call me mad.
ออกมาหน่อย ออกมาหน่อย pentakill เข้าไปไอ้อย่าโอเข้าไปแทงก็ไม่ได้ด้วยโอ้โหเปิดตีเลย
Attack the dragon.
โอ้โหหูไกลมาก และ cancel ไม่ได้ด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
My
โอ้ไม่ เราจะแตกแล้ว <laughs> ไม่แตก
Your team has slain the dragon.
<laughs> รอดได้ไงวะ
Attack.
เดี๋ยวนะ ขอดูดเลือดก่อน
I inspired.
เปลี่ยน item อะจาก Statikk Shiv เป็นดูดเลือด
Ally slain.
What sweet sadness is killing.
เพราะว่าเรา เล่นเป็นแบบ เป็นทุกอย่าง เป็น frontline
Double kill. Ally slain.
จี๊ด โอ้โห ถ้าโดนเนาะเมื่อกี้ มาครับ
Hello, everyone is watching.
ขอยิง อะไร
My audience.
ไอ้ช่านี่แน่ นี่แน่
You're legendary.
เออ
Double kill.
ว้า
You're legendary.
triple kill
Triple kill.
quadra kill
You're legendary.
ไปครับ
On my way.
On my way
Enemy slain.
ไหนเรามิดฟอร์โอ้ย ไม่ทันโดโมซะหน่อย ป่านี้ก็เป็นของเรา
They call me mad.
มา
All artists are mad.
Attack this champion.
On my way
On my way.
ไปไหน
I feel inspired.
อุ้ย
Middle turret is under attack.
เอามิดฟอร์ เราเก็บเอง
Turret lost. Attack this champion.
เราเป็นทุกอย่าง เราไม่ใช่ ADC เราเป็น Assassin and Hack
Enemy turret destroyed.
โอ้โห ทุกคนต่างวิ่งหนี
Middle turret is under attack.
Ultimate ปัง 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 เว้ยเว้ยเว้ยหน้าป้อมเลย ประเทศไทยใครก็ได้ เร็ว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 ออกมา โอ้โห อีกอย่างนี่
Legendary.
ไอ้บูยังรอดอยู่ แต่เนี่ยไม่รอด
Double kill.
เหลืออีก4 kill
You're legendary.
อีก4 kill Come on bro มาเลยกาเลน
My audience.
กาเลนละลาย
Enemy turret destroyed.
ไอ้นี่ เอ้ย
To see.
ไม่อีกสอง
Double kill. You're legendary.
จบแล้ว
Victory!
GGWP ค่ะ มาดูว่าเราได้อะไรในเกมนี้กันบ้าง อย่างแรก MVP Triple Kill Legendary Carry DPS Berserker แล้วก็ไอ X Kidding อะไรสักอย่างอะ28 kill ตาย0 Assist 0